อิชิอิแชมป์ที่ สิบสี่ ในชีวิตกับ ห้า ประวัติศาสตร์ หลังพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพ เปิดผลงานอิชิอิหลังคุมทีมชาติไทยครบ สิบสอง นัด มีแชมป์คิงคัพติดมือ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่ฟุตบอลนิวช่องฟุตบอลนิวสวัสดีครับ วันนี้จะนำเรื่องราวมาซาดะ อิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่นำทัพช้างศึกคว้าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ มาซาทาดะ อิชิอิแชมป์ใบที่ สิบสี่ ในชีวิตทั้งสมัยนักเตะและกุนซือ กับ ห้า ประวัติศาสตร์หลังพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาซาทาดะ อิชิอิสามารถคว้าแชมป์ใบที่ สิบสี่ ในชีวิต นับรวมทั้งสมัยนักเตะและในบทบาทกุนซือ พร้อมทั้งสามารถ บันทึก ห้า ประวัติศาสตร์หลังพาช้างศึกทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์คิงคัพเริ่มต้นจากสมัยที่เป็นนักเตะนะครับ ที่ค้าแข่งกับคาชิมะเอสเลอร์ มาซาดะ อิชิอินะครับ สามารถคว้าแชมป์เจลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แชมป์เจลีกคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ และแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ด้านบทบาทกุนซือคาชิมะเอสเลอร์ มาซาดะ อิชิอิคว้าแชมป์เจลีกนะครับในปี สองพันสิบหก แชมป์เจลีกคัพในปี สองพันสิบห้า แชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพในปี สองพันสิบหก และแชมป์ซุปเปอร์คัพปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ขณะที่บทบาทแม่ทัพนะครับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้แชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แชมป์ลีกคัพนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ และล่าสุดนะครับกับเทรนเนอร์ช้างศึกทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นอกจากความสำเร็จดังกล่าวนะครับ จากการคว้าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ มาซาดะ อิชิอินะครับ ยังสร้างสถิติคว้าแชมป์ครั้งแรกในบทบาทการเป็นโค้ชทีมชาตินะครับ กุนซือชาวญี่ปุ่นคนแรกที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพ กุนซือจากเอเชียคนแรกที่ไม่ได้เป็นคนไทยที่พาทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์คิงคัพ กุนซือคนแรกที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพสังเวียนต่างจังหวัดตลอดจนการเป็นกุนซือนะครับในนามทีมชาติไทยคนแรกที่พาทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์คิงคัพในหลวงรัชกาลที่ สิบ และต่อไปเรามาเปิดผลงานมาซาดะ อิชิอิกันนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นหลังคุมทีมชาติไทยครบ สิบสอง นัดนะครับมีแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ติดมือวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเปิดผลงานมาซาดะ อิชิอิหัวหน้าฝึกสอนชาวญี่ปุ่นหลังคุมช้างศึกนะครับทีมชาติไทยครบ สิบสอง นัดหลังเพิ่งพาทีมชาติคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ มานะครับ หลังเอาชนะทีมชาติซีเรียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง นั่นทำให้จากผลงาน สิบสอง นัดแรกนะครับพาทีมชาติไทยชนะ ห้า นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ สาม นัดนะครับ ยิงได้ทั้งหมด สิบห้า ประตู และเสีย สิบหก ประตูนะครับ โดย สิบเอ็ด ใน สิบสอง นัดนี้ มาซาดะ อิชิอิติดตั้งระบบการเล่น สี่ สองสามหนึ่ง นะครับให้กับลูกทีม โดยจะปรับแค่นัดเดียวในเกมเจอกับดาวทอง ทีมชาติเวียดนามที่ใช้ระบบ สี่สี่สอง นะครับและเราลองมาดูสถิติการคุมทัพของมาซาดะ อิชิอิกับทัพช้างศึกนะครับแพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่นไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับชนะคีร์กิสถานไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับและเสมอกับโอมาน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์เสมอกับซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ ประตูต่อศูนย์แพ้ให้กับอุซเบกิสถานไป สอง ประตูต่อหนึ่งและสามารถทำผลงานเสมอกับเกาหลีใต้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับและก็แพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีไป ศูนย์ ประตูต่อสาม เสมอจีนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับและชนะสิงคโปร์ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ชนะทีมเวียดนามไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ชนะฟิลิปปินส์ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง และผลงานล่าสุดนะครับในศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติซีเรียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับมาซาดะ อิชิอิมีโปรแกรมนำช้างศึกทีมชาติไทยลุยฟีฟ่าเดย์รอบต่อไปนะครับอีกสองนัดในฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยจะมีการประกาศทีมคู่ต่อสู้รวมถึงวันและเวลาและสถานที่ในการแข่งขันให้ทราบอีกครั้งในภายหลังนะครับและเราลองมาดูการเปิดใจนะครับมาซาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยนะครับหลังทีมคว้าแชมป์คิงคัพสมัยที่ สิบหก ได้สำเร็จนะครับมาซาดะ อิชิอินะครับกุนซือทีมชาติไทยกล่าวว่าก่อนอื่นที่พูดไปเหมือนครั้งที่แล้วนะครับแฟนบอลที่มาเชียร์เราในสนามหรือเชียร์ผ่านทีวี ช่วยทำให้เราทำผลงานได้ดีครั้งนี้ชนาธิปเป็นกัปตันทีมบรรยากาศในทีมดีความมุ่งมั่นในการซ้อมก็ดีแน่นอนว่าสภาพสนามบรรยากาศวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์กันนักฟุตบอลก็ช่วยกันเล่นตลอดทั้งเกมและนี่ก็เป็นสกู๊ปเล็กน้อยของมาซาดะ อิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมอย่างไรก็ตามฝากท่านผู้ชมติดตามชมตามเชียร์ทัพช้างศึกของเรานะครับให้เก็บแรงกิ้งสูงขึ้นไปและเก็บชัยชนะเก็บประสบการณ์และเป็นกำลังใจให้กับโค้ชอิชิอิของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไป